ในที่สุดวันนี้ปืนของกิจกรรม One Punch Man ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เอ๊ะ ถ้าหากเรามีงบที่จำกัดล่ะ เราควรจะเลือกซื้ออะไรมากกว่ากันนะ ระหว่าง เอ็ม โฟร์ ของเจนอส หรือซองควงของไซตามะ แต่ละปืนเนี่ยจะต้องเสียทั้งหมดกี่เพชร เอ็ม โฟร์ skin ซ้ำจริงเหรอ แล้วซองควงล่ะ reload ได้ไวอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า คลิปนี้ไปดูกันเลย
Triple kill.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอย ก็มาดูช่องเม้าท์มินค่ะ ตอนนี้เนี่ยของแล้วก็ไอเทมต่างๆของกิจกรรม One Punch Man หรือไซตามะของเรา ก็ค่อยๆเข้ามาทีละนิดทีละน้อยแล้วค่ะ ซึ่งพี่อยากจะบอกเลยนะว่าสวยแทบทุกอันเลยค่ะ ใครคิดเหมือนกันว่ากิจกรรมนี้สวยก็มาช่วยกันกดไลค์รายงานตัวกันหน่อยนะ
Okay.
ซึ่งในที่สุดนะคะ วันนี้หลังจาก refresh เสร็จแล้วเนี่ย ช่วง สิบ โมงกิจกรรม One Punch Man ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีภารกิจให้เราทำรายวันนะคะ หลังเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็มารับตั๋วนะคะ เพื่อเอาไปสุ่มรับกระเป๋าของเจนอสรวมถึงร่มชูชีพของไซตามะนะคะอ่าลองสุ่มดูแล้วของรางวัลภายในคือชุดที่เคยแจกฟรีมาแล้ว และถ้าหากเรามา login วันที่ ยี่สิบสาม ก็จะได้ airboard ไปเลยนะคะ และก็มาถึงปืนแรกของกิจกรรมนี้แล้วกัน ปืนของ เจนอส นั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องๆถามสรุปมันอ่านว่า Genos หรือ Genos นะคะ ถ้าอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยเนี่ย มันจะอ่านว่า Genos ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวสระที่พี่วงไว้เนี่ย มันคือเสียงเอะนะคะ รวม G A เป็น J นะคะ J No สึนั่นเองค่ะ ไม่เชื่อลองถามอาจารย์ดู
ジェノス。
เห็นปะ
ジェノス、ジェノス。はい。
มาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันดีกว่า น้องๆบอกว่าพี่มินน่ะชอบพาออกนอกทะเลอีกแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วย มาเรามาดูของข้างในตู้กันเลยดีกว่า ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันก็จะมีโทเค็นให้เราสะสมไปแลกปืนได้เช่นกันนะ เออ หวังว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะไม่เกลือเท่ากิจกรรมอื่นๆนะคะ อืมมาแล้ว มีแต่เช่าทั้งนั้นเลย เฮ้ย พี่หมุนไปทั้งหมด สามสิบสาม ครั้งค่ะทุกคนอ่ารวมกันเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนั่นเองนะคะ หรือประมาณ หกร้อย บาทนั่นเองค่ะ จะถามว่าเกลือไหมก็เกลือแหละ แต่ที่เกลือกว่าคือโทเค็นอันนี้เนี่ย มันสามารถเอาไปแลกกับกิจกรรมอื่นได้ไหมเนี่ย หลังจากที่พี่ลองเอาไปเล่นดูนะ พี่ก็รู้สึกเริ่มติดใจกับ skin ปืนนี้นะคะ เนื่องจากแพนด้าที่พี่ใช้เนี่ยสีชมพูอ่ะมันจะเพิ่มอัตรายิงมาแค่สองนะ แต่มันจะไม่มีเพิ่ม damage นะคะ พออันนี้มันเพิ่ม damage ก็ทำให้ศัตรูตายไวขึ้นนิดนึงแล้วกัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยค่า stack อันนี้เนี่ยมันเคยมีมาก่อนแล้วนะคะอ่าถ้าเป็นคล้ายๆเนี่ยมันจะมีด้วยกันถึงสามกระบอกเนาะ กระบอกที่สองเนี่ยก็คือกระบอกสีเขียวนะคะ มันจะไปลดระยะค่ะ ส่วนอันที่เหมือนเป๊ะๆเลยก็คือสีทองอันนี้แหละเหมือนกับของ เจนอต เลยนะคะ ถ้าคนไหนที่มี skin สีเหลืองอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมาสุ่ม เจนอต เพิ่มนั่นเองค่ะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไหนๆมันก็เพิ่ม damage มาบวกหนึ่งเนาะเรามาทดสอบความสามารถของมันดีกว่า จาก ยี่สิบแปด ค่ะ เพิ่มมาเป็น สามสิบเอ็ด อืม เพิ่มมาทั้งหมด สาม หน่วยนั่นเองค่ะ ก็เพิ่มมาไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ข้อดีของปืนนี้เนี่ย มันสามารถยิงกระสุนออกมาเป็นเส้นตรงได้เลยเนาะ เพิ่งมาบานช่วงท้ายๆเท่านั้นเองค่ะ ถ้าลองเทียบกับ เอ เค แล้วเนี่ย โอ้โห กระจงกระจายมากเลยค่ะ ซึ่งการที่กระสุนไม่ดีดเนี่ย มันก็เลยทำให้เราสามารถลากยิงหัวศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ โดยมันเป็นปืนที่ค่อนข้างเหมาะสมกับคนมือใหม่อยู่แล้วนะคะ ดูดิขนาดศัตรูเคลื่อนที่ยังโดน เฮ้ย เดี๋ยว มีการวาร์ปด้วยอะทุกคน เมื่อกี้มันอะไร แต่ข้อเสียของ skin ปืนนี้นะคะ คือสีมันไม่ค่อยสดใสเลยอะคือพี่ก็เข้าใจนะว่ามันทำตามแบบสีของ เจนอต เนาะ แล้วก็ดูลองเทียบกับ damage ของ เอ เค นะคะ โอ้โห มากกว่าเห็นเห็นน่ะ พอเอา เอ็ม โฟร์ มาเล่นใน map นะคะ ทุกคนมีเกาะกันหมดเลยอะดูดิ เกาะหนาๆปุ๊บยิงเข้าดอกแล้วไม่ถึง ยี่สิบ ด้วยซ้ำค่ะทุกคน โอ้โห หนักเลยตรงที่ว่ามันไม่มี scope เนี่ยแหละ โอ้โห เหมือนแบบมดกัดอะ อือหือ มี ice wall เอ็ม โฟร์ ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ เจาะยากมาก damage น้องค่อนข้างน้อยอยู่แล้วค่ะ อืม อีกนิดหนึ่ง อือหือ กว่าจะตายแทบขาดใจแทน โอเคค่ะ มาถึงกระบอกที่สองแล้ว และเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยอยากได้มากๆด้วย นั่นก็คือซองควงของไซตามะค่ะ ซึ่งคันจิตัวแรกเนี่ยมันอ่านว่าไซ แปลว่าที่สุด ส่วนตัวที่สองเนี่ยมันอ่านว่าซื้อโยยนะคะ หรือที่น้องๆเรียกกันว่าซื้อยาคูนั่นแหละ ถ้ามันอยู่ติดคันจิมันจะอ่านว่าเคียวนะคะ ซึ่งมันแปลว่าความแข็งแกร่งนั่นเอง ส่วนโนะนะคะ แทนคำว่าของหรือที่ก็ได้ ส่วนข้างหลังเนี่ยอ่านว่าฮีโร่นะคะ ไซเคียวโนะฮีโร่ แปลรวมกันทั้งหมดคือฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะ เอาล่ะ มาเข้ากิจกรรมกันดีกว่า ซึ่งก็อย่างที่เห็นเนาะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ต้องสะสมโทเค็นให้ครบ ห้า อันอีกแล้ว ซึ่งพี่มีเพชรอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย เพชรนั่นเองค่ะ ดูสิว่าจะต้องใช้เท่าไหร่
<laughs> No, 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 no.
อุ้ย เพิ่งออก เดี๋ยวนะ มีการย่อยของกันเกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย จะไม่ออกเลยจริงดิ
何？
บ้า โอ้โห ออกที ออกมาสามหมัดติดๆเลยนะคะ โอ้โห จนตอนนี้เนี่ยเพชรของเราเหลือประมาณไม่ถึงหกร้อยเนาะ ซึ่งเราก็สามารถมารับของทางด้านซ้ายมือได้เลยเนาะ เอาแหละ มาดูกันดีกว่าว่าค่าสถานะของน้องเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราเสียไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เพชรนะคะ หรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งลายข้างหลังเนี่ยมันจะเขียนว่า One Punch Man ซะด้วยนะ เออ มันเป็น skin ปืนที่ค่อนข้างสวยนะ ถ้าถือกับหมัดไฟของไซตามะเนี่ย ซึ่งค่า stack มันจะมี damage เพิ่มมาหนึ่งเนาะ ความเร็ว reload สอง แต่ไปลดความแม่นยำนะคะ พอเราลองมาเทียบกับระหว่างมี skin กับไม่มี skin เนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า reload ไวมากๆ คือศัตรูเนี่ยโดนไปต้องร้องจากแน่ๆเลยอะ่ะ ไม่มีเวลาให้พักหายใจเลยนะคะ และถ้าหากไปเทียบกับซอง ดี แท็ก นะคะ มันเพิ่ม damage เพิ่มความแม่นยำ แต่มันไปลดระยะค่ะ ส่วนสีม่วงเนี่ย มันก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ แต่พี่ว่ามันก็เป็น skin ปืนที่ดีมากๆ เพิ่มอัตรายิงสอง ความเร็ว reload หนึ่งเนาะ และต้องมีน้องๆหลายๆคนนะคะ ถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้พี่มินไม่ค่อยเล่นซองยาวเลย เป็นเพราะว่าต่อให้พี่มีซองเขียวที่มันเพิ่มระยะถึงสอง แล้วก็อัตรายิงถึงหนึ่งเนี่ย แต่ถ้าลองมาเทียบกับซองควงแล้วเนี่ย มันก็ยังสู้ไม่ได้นะคะ แถมมันยัง reload ช้าสุดๆเลย อันนี้คือสามวินาทีนะคะ กว่าจะ reload ได้ แทบจะแบบขาดใจเลยอะเออ ถ้าลองเทียบกับซองควงนะคะ ในระยะขนาดนี้ยิงถึงนะ แล้วก็ reload ไวมากๆเลยค่ะ ซึ่งเจ้าซองของไซตามะอันนี้เนี่ย พี่อยากจะบอกว่าพี่ติดใจมันมากๆเลย เนื่องจากว่ามันสามารถแบบทำให้เรายิงต่อเนื่องได้อย่างแบบรัวๆเลยนะคะ เนี่ยดูดิ อันนี้คือพี่ไม่ได้ตัดภาพเลยนะคะ สามคิวแล้ว อีกคิวหนึ่ง อื้อหือ เพื่อนลาดพี่อะ ดูดิ เมื่อกี้เราจะได้สี่คิวอยู่แล้วว่าเพื่อน เอาละค่ะ ถ้าลองเทียบแล้วเนาะ เจ้า เอ็ม โฟร์ เนี่ย มันน่าจะมีความตังหงิดใจตรงที่ว่ามันต้องตอดศัตรูค่อนข้างนานนะคะ ถ้าลองเทียบกับปืนอื่นๆ อย่างเช่น เอ เค หรือ เอ็ม หนึ่งสี่ เนี่ย มันก็แบบ ศัตรูตายไวกว่าเห็นๆเลยนะคะ แต่ถ้าลองเทียบแล้วเนี่ย ซองควงพี่ชอบมากๆเลย เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ย พี่จะเอาช็อตสำคัญสำคัญมาให้ดูแล้วกันเนาะ ระหว่างที่พี่อะเล่นปืนใหม่ของ เจนอส กับซองควงของไซตามะนะคะ ดูสิว่ามันจะโกงขนาดไหน อืม นี่ย้ำๆ อย่างกับพี่กอภาพอะ แต่จริงๆไม่เลยนะ คือมัน reload ไวมากค่ะ มันนอมาแอบพันยา เฮ้ย เราสังหารได้ตั้งสี่คน คือพี่ชอบซองเนี้ย เป็นเพราะว่าพี่เป็นคนยิงว่าวบ่อยๆค่ะ การที่เรา reload กระสุนได้ทันนะคะ มันทำให้เราไม่เสียจังหวะในการยิงนั่นเอง แล้วคนนั้นยืนนิ่งทำไมเนี่ยเออหือเอ้ยแต่ดูดิเอามาถือรวมกันแล้วก็เท่อะเนี่ยโดยเฉพาะของไซตามะนี่คือแบบสีแดงเด่นมากรวมถึงเอฟเฟกต์ที่มีด้วยอะเห็นปะลากขึ้นหัวง่ายมากๆเลยข้อดีของปืนอันนี้นะคะมันเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่แล้วกันก็ลองเอามาใช้กันดูได้นะคะแต่ถ้าคนไหนมี skin สีทองอยู่แล้วเนี่ยเออไม่ต้องมาสุ่มก็ได้เพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ถ้าหากคนไหนอยากสุ่มเป็นคอลเลกชันก็เออจัดไปเลยมีตังก็จัดไปค่ะ อือหือ แต่ดูดิ พอแบบอยู่ระยะไกลๆแล้วแต่ละคนเริ่มมีเกราะนะคะมันก็ damage ก็น้อยแหละน้อยเลยแหละดูดิต้องแบบใกล้ๆหน่อยนะคะ damage ถึงจะประมาณสามสิบ อือหือ นี่เน่ถ้าลองเทียบแล้วเนี่ยซองควงมันมือสุดๆค่ะ เป้ามันแอบบานนิดนึงนะพี่คิดว่านะเพราะว่ามันลดความแม่นยำไปหนึ่งเนาะ อืมอะไรล่ะอะไรล่ะ นี่นี่ขอบคุณมากเพื่อน โหหัวเอฟโฟ ฉันมาช่วยเธอแล้วนี่พระเอกต้องมาเป็นวีรบุรุษนะสุดท้ายค่ะแปลว่าลาดคนอื่นเขา <laughs> หมัดเดียวจอดค่ะโอเคคิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะคะในการเลือกซื้อและการว่าคุ้มหรือไม่คุ้มกับ skin ที่เคยมีมาก่อนแล้วเนาะค่า stat แบบนี้แต่ซองควงเนี่ยพี่คิดว่ามันคุ้มมากๆเลยนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก็บไว้สะสมไว้ก็ดีค่ะ แล้วน้องๆล่ะคิดเห็นว่าอย่างไรเกี่ยวกับสอง skin ปืนนี้ชอบหรือไม่ชอบก็สามารถมาเม้นบอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่